สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาชมนะคะทอดวันนี้จะทอดปลาร้าปลานิลนะคะ ที่เห็นนี่นะคะ นี่นะคะ เราจะทอดปลาร้าปลานิลนะคะ นี่นะคะ ให้เขาเหลืองๆนะคะ เปิดไฟอ่อนหน่อย ทอดปลาร้าปลานิลนะคะหอมๆนะคะ อันนี้จะเป็นปลานิลนะคะ เราจะใส่กระเทียมไปให้มีกลิ่นหอมนะคะ อยู่ในนี้นะคะ
ปลาร้าเราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่นะคะ มาใส่ พริกนะคะ พริกที่เราทอดเอาไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นพริกทอดนะคะพริกขี้หนูเม็ดเล็กนะคะ ทอดนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งเติมเลยจ้ะ นะคะ เราก็จะเอา นี่นะคะ หัวหอมกระเทียมนะคะ โรยไป เดี๋ยวจะบีบด้วยน้ำมะนาวนี่เป็นปลาร้านะคะ ต้องบีบน้ำมะนาวด้วย นี่พริกเม็ดเล็กนะคะ ตอนนี้เป็นพริกขี้หนูนะคะ แต่เผ็ด กินกับปลาร้าจ้ะ นี่นะคะ กินกับปลาร้าได้เลยนะ เราก็มา น้ำมะนาวเลยจ้ะ บีบน้ำมะนาวลงไปนะคะ ต้องบีบแบบนี้ก่อนค่ะ เพราะจะให้มะนาวเขานิ่ม ให้มะนาวนิ่มนะคะ มะนาวจะไม่สวยหน่อยนะคะ แต่น้ำเขามีน้ำ จะดูเม็ดก่อนนะคะ เราก็ เดี๋ยวเราเอานี่ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่กรอบ เราจะบีบน้ำมะนาวลงไปนะคะ นี่ค่ะ อีกครึ่งนึง ป้องกันการเค็มนะ เราก็บีบน้ำมะนาวลงไป เสร็จแล้ว เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เรียงจัด ให้ดูหอมหอมนะ ไอ้นี่ปลาร้าปลานิลนะคะ เอามาทอด ปลาร้าปลานิลทอดกรอบนะคะ หอมอร่อยนะคะคลุกกับข้าวนะคะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงโรคภัยไข้เจ็บโรคโควิดนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ